สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Among Us นะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าวันนี้มันมีอัปเดตใหม่นะครับ มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปลองดูครับผม เขาบอกเป็นแมปที่มีชื่อว่าAirship นั่นเอง ไปแล้ว อ้าว ตรงนี้ไม่ได้ เล่นไปแล้ว มาครับ ต้องแต่งตัวก่อนใช่ไหม ไหนเอาให้เข้า Airship แล้วต้องเป็น อารมณ์ประมาณนักบินไหม ชุด นี้เป็นคงนักบินนะครับผม ชุดตัวสีขาวเอ้ยไปเลี้ยงไปไอโบไป นี่เราก็รอห้องนะครับ มาครับผม โอเค ตาแรกเป็น crewmate นะครับผม เอาจริงก็คือไม่เคยเล่นเลย ดูแบบผ่านๆมาบ้างเพราะให้เหมือนมันจะเลือกได้ปะ เลือกที่เกิด ไหนดูซิภารกิจของเรามีที่ไหนบ้าง Kitchen ตรงนี้เลย แฮมเบอร์เกอร์เหรอ อะไรเนี่ย ขนมปัง เนื้อ เนื้อ ผัก ขนมปัง ปัง เนื้อ เนื้อ ผัก ขนมปัง เอ้า ขนมปัง เนื้อ เนื้อ เอา ชิบหาย เฮ้ย ยังไม่ทำอะไรเลย ไหนๆเราก็ตายแล้ว เราจะมาดูแมปซิว่าแบบนี้ไง ไหนขนมปัง ผัก มะเขือเทศ เนื้อ ขนมปัง ขนมปัง ผัก เนื้อ มะเขือเทศ ขนมปัง ไม่ถูกอ่ะ ครับ ขนมปัง ผัก เนื้อ มะเขือเทศ ขนมปัง ก็ถูกแล้วพอ เอ้า ยังไงวะ ขนมปัง ทำไม ถ้าเล่นจากล่าง ขนมปัง มะเขือเทศ ผัก เนื้อ ขนมปัง ช่วยจำนะครับ ขนมปัง เนื้อ ผัก มะเขือเทศ ขนมปัง ถูกปะ อ๋อ เนื้อ มะเขือเทศกัน โอ้ ไปเราไปดูแมปกันดีกว่า มันมีที่ไหนต้องทำอีก Engine Room Engine Room อันนี้ก็คือ อ๋อ ต่อสายไฟเหมือนเดิม ไปสีชมพู สีแดง ฟ้า เหลือง ทำอีกที่หนึ่ง ต่อสายไฟ ม่วง ฟ้า เหลือง โอ้โห สามที่ นายก็โดนเหมือนเราเหรอ ฮ่าฮ่า ไปดูสิ เหลือง แดง มี quest อะไรอีก ข้างล่าง ถังขยะ อ่ะ จบแล้ว รวดเร็วยังไม่ทันทำอะไรเลย ไม่มีใครโหวต ไม่มีอะไรด้วย เอาผมเป็นหัวห้องนี่ ไป มาครับ ตอนนี้เราจะได้เป็นอะไรกัน ครูเมดอีกแล้ว cargo bay ไป มีอะไรตรงนี้ ตู้เซฟอ่ะ ศูนย์ หมุนขวาไปศูนย์ เหมือนตู้เซฟปะ ศูนย์ หก ไปทางซ้าย หก ไม่ใช่เหรอ หก ไปทางซ้าย ศูนย์ สาม อ๋อ ต้องหมุนทีเดียวแบบไม่ปล่อยเมาส์ ศูนย์ โอเค หมุนเปิด เสร็จแล้ว อะไรอีก ข้างบน ที่ห้อง record อะไรเนี่ย โต๊ะสนุก อันนี้ ทำอะไร แฟ้ม ไอ้คนมา คนมา อันนี้ ทำอะไร อ๋อ ไปเลย เอ๊ะ อ๋อ คลิกไป ไอ้ ตายคนแรกแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย ใส่แฟ้มเข้าไปครับผม ทำงานของเรากันต่อ ใส่แฟ้มเข้าไป เฮ้ย เขาจะรู้ไหมว่าสีฟ้าเป็นคนเป็น เพื่อนไม่คุยอะไรกันเหรอ อ๋อ ยังไม่ถึงเวลา เพื่อนไม่คุยอะไรเลย นี่ไงมาแล้ว โอนแอปเปิล สีดำบอกว่าเป็นสีฟ้านะครับผม โอนแอปเปิล โอนแอปเปิลอีกครั้งหนึ่ง เค โหวตแล้วครับ สีดำโหวตแล้ว โอนแอปเปิลออกจากเกม โอ้ ชนะ สวยงาม สวยงามยังไงเนี่ย ตายคนแรกเนี่ยฮะ มาครับ ตอนนี้เราจะได้อะไรกัน crewmate อีกแล้ว ว่าตานี้ผมจะไม่ตายคนแรก เมื่อกี้เราเกิด kitchen แล้วใช่ไหมไว้ก็เบแล้ว engine room ไป โอเค ต้องเดินไปทางขวาไปไหนไม่รู้ ไม่วิ่งช้าเหลือเกิน ฝักบัวที่ขีด นี่เรียบร้อยอาบน้ำ ไหนอาบน้ำไหม อาบน้ำปลอมไหมเนี่ยเอ้ย โอเคโอเคขึ้นมา ห้องไฟอะไรบันไดเหรอ เอ้ยมาเต็มเลย โอ้คนเยอะโอเคสบายใจ นี่ quest อะไร โอ้คนตาย สีแดง ที่ไหน เอาโหวตแล้ว สีแดงฆ่าเพื่อนฉัน อะไรทำไมที่ไหน สีแดงโอเค ห้องไฟ ตรงหน้าคุณ โอเค สีแดงไป โอเคมีคนโหวตสีแดงไป6คน skip 2คน โอ้โห สีแดงเป็นขอภาพตอนโหวตออกสวยงาม สวยงามครับผมชนะเกมนี้นี่ สุดยอด มาครับอีกสักเกมมา ดูสิ crewmate อีกแล้วนะครับมีคนออกจากห้องไป1คน main hall ไป โอ้วิ่งเร็วเหลือเกิน มีที่ไหนบ้าง ห้องไฟ วิ่งรวดเร็ว ตรงไหนเนี่ย ข้างบนเหมือนเดิม เอาผิดทาง โอ้ยเดี๋ยวยากเหลือเกิน ไปครับ เรียบร้อย ฝั่งนู้น เฮ้ยคนตาย สีน้ำเงินตาย จุดๆที่ไหน ที่ไหนใคร สีชมพูอยู่ตรงนั้นแล้วไงต่อฉันไม่รู้ ใกล้ที่อาบน้ำ เฮ้ยโหวตเร็วสีชมพูเล่นไป ไม่มีใครขอโทษสีชมพู สีขาวโกหก โอเค ไม่เขาตั้งเวลาโหวตเร็วเหลือเกินตาย โอเคครับเสมอ เดี๋ยว impostor หนึ่งคน บลิช เมื่อกี้เหมือนไม่เห็นมีเลยบลิช โอเคต้องลง มาข้างล่าง ไปที่ห้อง cockpit ต่อฟิวเรียบร้อย นี่อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ทำยังไง เลื่อนได้ ปึ๊บ เอา กดทำไมสีดำอุ้ยคนตายเต็มไปหมดเลย ซิงคูลาริส พอสีขาว ฮะ เอาละไม่พูดอะไรต่อสีขาวไป สีชมพู เอาละเสมอ Silver ออกจากเกม impostor หนึ่งคน ทำ quest ของเรากันดีกว่า เลื่อนลงมานี่อะไรปรับ โอเค โหวตอีกแล้วสีดำกด ยังไงยังไงสิ สีชมพูเหรอ โหวตสีขาว ทำไมต้องเป็นฉัน สีขาวอะสีขาวอะสีขาว เสมอ <laughs> จบไหมเนี่ยวันนี้ เสมอ เหลือหนึ่ง impostor นะครับ งานวิ่งเราต้องมา เราต้องได้ทำให้เสร็จรอบนี้ขึ้นไปเอียง เรียบร้อยท้าเสร็จแล้วทีเรามา จับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีขาวเอาไงสีขาว สีขาวดูไม่น่าฆ่าเรานะ ผมว่าสีชมพู เชื่อไหม ถ้าแบบสีขาวฆ่าคงฆ่าเราไปแล้ว สีชมพู ใช่สีชมพูโอเค ไปสีชมพูโดน นี่สีชมพูซะด้วยโอ้ย ไงครับผม นี่ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ